Balance U ราคาแพงจริงไหม คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมชื่อโมนะครับ เป็นเจ้าของเพจแก้หอบหืดแน่นหน้าอกและสุขภาพดีได้ด้วย Balance U Core นะครับ หรือว่าเป็นเจ้าของเพจนี้นั่นเอง วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงนะครับว่า Balance U อะครับราคาแพงจริงไหม แต่ว่าก่อนที่เราจะไปพูดถึงตรงนั้นเนี่ยนะครับ ผมอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยดูกันก่อนนะครับ หรือว่าทราบกันก่อนว่า การรักษาโรคหอบหืดนะครับมันมีแบบไหนบ้างนะครับ ก็ผมจะแบ่งออกมาเป็น สอง อย่างเนาะหลักๆเลยครับ ก็คือการรักษาแบบระยะสั้นนะครับ กับอันที่สองเนี่ยนะครับหรือหรือว่าการรักษาแบบระยะยาวนะครับ ซึ่งไอการรักษาแบบระยะสั้นเนี่ยครับก็คือเอ่อหลักๆเนาะมันก็จะมีพวกทานยานะครับ ยาขยายหลอดลมนะครับ ทานยาแก้แพ้นะครับ หรือว่ามันเป็นการพ่นยานะครับ เป็นเป็นพ่นยาอย่างเงี้ยครับ อ่า เวนโทลินอย่างเงี้ยครับอ่าพ่นยาขยายหลอดลมนะครับ แบบเอ่อฉุกเฉินนะครับ หรือว่าเป็นแบบนี้เนาะอ่าทีนี้ครับเออเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันเลยนะครับ ว่าอย่างการทานตัว ยาแก้แพ้เนี่ยนะครับ ก็ อันเนี้ยครับสามารถหาได้ทั่วไปเลยเนาะนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วนะครับ การที่เราทานยาแก้แพ้เนี่ยที่จะทำให้หอบหืดไม่กำเริบเนี่ยนะครับ ก็ต้องทานเต็มที่วันหนึ่งนะครับ ประมาณ สอง ครั้งด้วยกันนะครับ ก็คือ หนึ่ง ก็คือตอนเช้านะครับสองเนี่ยก็คือก่อนนอน อันนี้คือการทานยาแก้แพ้แบบปกติอะเนาะซึ่งอย่างที่เราทราบกันดีจากคลิปกันก่อนนะครับ ว่าอันตรายของยาแก้แพ้หรือว่าข้อดีข้อเสียของยาแก้แพ้มันเป็นยังไง อันนี้ผมจะไม่พูดนะครับ แต่ว่าผมจะมาพูดถึงในเรื่องของราคานะครับ โดยปกติแล้วคนที่เป็นโรคหอบหืดนะครับ จะทานยาแก้แพ้ครับแทบทุกวันเลยนะครับเอาง่ายๆ ถ้าวันนี้เราเดินไปที่ร้านขายยาเนาะนะครับ แล้วเราสั่งซื้อยาแก้แพ้เนี่ย เอ่อ ทางเภสัชนะครับ เขาจะขายยาแก้แพ้ให้กับเราเนี่ยครับ เอ่อหนึ่งครั้งอะครับ ก็คือทานได้ประมาณ เจ็ด วันนะครับ เท่ากับว่า เจ็ด วันซื้อ หนึ่ง ครั้งนะครับ เอ่อ แล้วปกติแล้วเนี่ยยาแก้แพ้อะครับ ราคามันอยู่ที่ประมาณ สองร้อย นะครับ ถึง ห้าร้อย บาทนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆใช้ยาตัวไหนอะเนาะ แต่ว่าถ้าผมตีแบบดีที่สุดเลยเนี่ยนะครับ เอ่อ ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย นะครับ ต่อ ห้าร้อย บาทนะครับ ต่อ เจ็ด วันนะครับ เพื่อนๆลองคิดภาพดูนะครับ ถ้าวันนี้ เอ่อ เราหอบหืดเรากำเริบบ่อยๆนะครับ อ่ะ วันหนึ่งนะครับ กำเริบประมาณ สอง ครั้งถึง สาม ครั้งเนี่ยนะครับ ผมคิดว่ายาแก้แพ้แค่วันละแคปซูลคงไม่เพียงพอถูกต้องไหมครับ เพื่อนๆก็ต้องทาน สอง รอบ สาม รอบถูกไหมนะครับ ก็คูณไปครับ ก็ถ้าวันหนึ่งเพื่อนๆทาน สองสาม รอบเนี่ย ค่ายาสำหรับยาแก้แพ้ต่อสัปดาห์เนาะ ก็อยู่ที่ประมาณ เอ่อ ห้าร้อย นะครับ ถึง แปดร้อย บาท ผมตีแบบแพงๆเลยนะครับ อยู่ที่ประมาณ แปดร้อย บาทเลยนะครับ อ่ะ ลองคิดภาพตามดูเนาะ ถ้าอาทิตย์หนึ่งเพื่อนๆเสียค่ายาแก้แพ้ครับ อยู่ที่ แปดร้อย บาทนะครับ ก็ เดือนหนึ่งนะครับมีสี่สัปดาห์ถูกไหมครับก็แปดร้อยนะครับคูณสี่ แปด สี่ สามสิบสองนะครับก็อยู่ที่ สามพันสองร้อย บาท อันนี้เฉพาะยาแก้แพ้อย่างเดียวนะครับอีกอย่างหนึ่งอะครับก็คือยาพ่นแบบนี้นะครับหรือว่ายาพ่นฉุกเฉินแบบเนี้ยนะครับอย่างที่บอกเนาะไอตัวยาพ่นฉุกเฉินตัวเนี้ยครับมันมีด้วยกันสองตัวนะครับก็คือจะเป็นยาควบคุมนะครับเอ่อควบคุมอาการนะครับแล้วก็อีกยาเอ่อจะเป็นแบบนี้นะครับก็คือจะเป็นยาพ่นฉุกเฉินนะครับซึ่งไอไอตัวยาควบคุมอาการเนี่ยเอ่อผมไปหาข้อมูลมานะครับก็ไอตัวเนี้ยนะครับเอ่อราคามันจะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสามร้อย บาทนะครับต่อหนึ่งหลอดเนาะก็เราพ่นกันวันหนึ่งก็คือเช้ากับตอนเย็นนะครับเท่ากับว่าเอ่อหนึ่งอาทิตย์นะครับเราต้องใช้ยาตัวควบคุมอาการเนี่ยครับประมาณสองหลอดด้วยกันนะครับเท่ากับว่าเราเสียตรงนี้ไปประมาณ เออผมตีต่ำๆเลยเนาะก็คือประมาณสี่ร้อยบาทละนะครับอันนี้ยังไม่รวมพวกยาพ่นฉุกเฉินนะครับกรณีที่คนที่เป็นโรคเอ่อหอบหืดนะครับแล้ว กำเริบบ่อยๆนะครับก็วันหนึ่งนะครับไม่ต่ำกว่าสองรอบนะครับซึ่งการที่เราพ่นยาพ่นฉุกเฉินไม่ต่ำกว่าสองรอบเนี่ยเท่ากับว่าอาทิตย์หนึ่งอะครับเราก็ใช้ประมาณอยู่ที่ประมาณสามหลอดด้วยกัน นะครับเออสามหลอดแบบนี้เนาะเออตัวเนี้ยผมซื้อมาอยู่ที่ประมาณสองร้อยยี่สิบบาทนะครับก็ถ้า ผมตีแบบเรทต่ำๆเลยก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยครับที่เพื่อนๆจะหาได้เท่ากับว่าอาทิตย์หนึ่งนะครับเราใช้ตัวเนี้ยสามหลอดก็คือหกร้อยบาทละนะครับแล้วบวกกับ เอ่อตัวยาพ่นควบคุมอาการอีกนะครับอาทิตย์หนึ่งก็สองหลอดแล้วเหมือนกันถูกต้องไหมก็จะรวมกันจะอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยนะครับบวกกับหกร้อยนะครับอาทิตย์หนึ่งก็ หนึ่งพัน บาทละ เพื่อนๆลองนึกภาพดูนะครับถ้าวันนี้นะครับคนที่เป็นโรคหอบหืดหนักๆเนี่ยนะครับได้พ่นยาไปเนาะอย่างที่ผมบอกไปนะครับเท่ากับว่าอาทิตย์หนึ่งนะครับเอ่อ หนึ่งพัน บาทนะครับลองคิดดูเนาะวันเอ่อเดือนหนึ่งมีสี่อาทิตย์นะครับเท่ากับว่าเดือนหนึ่งก็หมดไปแล้วครับ สี่พัน บาทนะครับอันนี้แค่ยาพ่นอย่างเดียวนะครับไม่รวมยาทานนะครับไม่รวมเอ่อยาแก้แพ้นะครับหรือว่าพวกยาขยายหลอดลมต่างๆอันนี้ยังไม่รวมเลยนะครับอันนี้แค่ยาพ่นอย่างเดียว เดี๋ยวผมนะครับจะมาคิดให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับว่า เอ่อถ้าวันนี้เนาะเราทานทั้งยาแก้แพ้กับยาพ่นเนี่ยนะครับเอาแค่สองอย่างนะอันนี้ยังไม่รวมวิธีการรักษาแบบวิธีอื่นนะครับ ดูซินะครับว่าต่อปีอะครับเราจะต้องเสีย ค่ายาพ่นกับยาแก้แพ้เนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับเนาะก็อย่าง ยาแก้แพ้นะครับ เอ่อเดือนหนึ่งนะครับตกอยู่ที่ประมาณ สามพันสองร้อย บาทผมคิดให้เฉลี่ยกลมๆเลยนะครับประมาณ สามพัน ละกัน นะครับอ่ะแล้วก็บวกกับยาพ่นนะครับอาทิตย์หนึ่งนะครับอาทิตย์หนึ่ง หนึ่งพัน บาทก็เดือนหนึ่งก็ สี่พัน ใช่ไหมครับก็อ่ะ สี่พัน บาท เท่ากับว่าต่อเดือนนะครับ เราต้องเสีย เนี่ยครับอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน นะครับอันนี้แค่เอ่อรักษาด้วยวิธีการ ทานยาแก้แพ้กับยาพ่นเท่านั้นเองนะครับผมแล้วลองมาคูณดูนะครับว่าหนึ่งปีเนี่ยเราจะหมดค่ายาพวกเนี้ยไปกี่บาทนะครับ คูณด้วยสิบสองนะครับ เนี่ยครับ อ่ะ แปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับอันนี้แค่ค่ายาพ่นกับยาแก้แพ้นะครับแค่สองตัวนะยังไม่รวมวิธีการเอ่อรักษาแบบวิธีการอื่นนะครับเห็นไหมครับว่ามันเป็นมูลค่าที่ค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวซึ่งการทานยาแก้แพ้กับการใช้ยาพ่นนะครับอย่างที่เราดูจากคลิปวันก่อนมาเนาะนะครับว่าไอ้สองวิธีการเนี่ยนะครับมันมีผลเสียนะครับมากกว่าผลดีนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำลายตับไตด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย การใช้สองวิธีการเนี่ยนะครับมันเป็นการรักษาที่ปลายเหตุนะครับแล้วก็ไม่ใช่การรักษาแบบที่ต้นเหตุจริงๆนะครับทำให้เวลาที่คนที่เขาเป็นโรคหอบหืดนะครับแล้ว มันก็จะกลับมาเป็นอีกอยู่เรื่อยๆนอกจากนะครับเสียเงินแล้วนะครับแล้วก็เอ่อเสียเวลาแล้วนะครับที่สำคัญนะครับสุขภาพก็ยังเสียด้วยนะครับถ้าเราใช้วิธีการอย่างทานยาแก้แพ้หรือว่าทานยาพ่นบ่อยๆทีนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการรักษานะครับแบบระยะยาวกันนะครับว่ามีอะไรบ้างหนึ่งครับวิธีการฉีดยานะครับซึ่งไอการฉีดยาเนี่ยนะครับมันคือการที่ทำให้ ตัวหลอดลมของเราครับขยายแบบเฉียบพลันนะครับซึ่งปกติแล้วนะครับคุณหมอเนี่ยเขาจะไม่ใช้วิธีการนี้นะครับถ้าไม่รุนแรงจริงๆเนาะก็ปกติแล้วนะครับ ค่ายาฉีดนะครับต่อเข็มเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะครับอันนี้คือเอ่อราคาแบบโรงพยาบาลเอกชนเลยอะเนาะนะครับก็จะราคาประมาณนี้นะครับเพื่อนๆลองคิดดูเนาะเอ่อถ้าเพื่อนๆหอบหืดกำเริบอยู่บ่อยๆนะครับก็อาจจะต้องไปฉีดยาที่โรงพยาบาลเนี่ยนะครับก็ตกเอ่ออาทิตย์หนึ่งก็อาจจะหนึ่งครั้งผมคิดง่ายๆเลยหนึ่งครั้งนะครับผมตีเฉลี่ยขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่ประมาณเข็มละแปดร้อยนะครับก็แปด สี่ สาม สองนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ เอ่อ สามพัน นะครับสองร้อยบาทอันนี้แค่ค่ายาอย่างเดียวนะครับไม่รวมค่าฉีดยานั่นเองนะครับแล้วก็อีกวิธีการหนึ่งนะครับที่เขานิยมใช้กันมากเลยนะครับก็คือจะเป็นในเรื่องของการใช้ยาเอ่อการใช้เครื่องพ่นยานะครับเครื่องพ่นยาที่แบบว่าเป็นแบบครอบปากอะครับซื้อติดไว้ที่บ้านนะครับซึ่งไอตัวเครื่องพ่นยาเนี่ยนะครับราคามันก็จะอยู่ที่ประมาณเอ่อ สองพัน นะครับถึงหลักหมื่นเลยนะครับแล้วแต่แล้วแต่ไซส์แล้วแต่ขนาดซึ่งปกติแล้วนะครับก็ไอเครื่องพ่นยาเนี่ยจะเหมือนการที่เราพ่นยาแบบ แบบตัวยาพ่นปกติเนาะพ่นฉุกเฉินเนี่ยแต่ว่าตัวเนี้ยจะดีกว่าตรงที่ว่ามันเป็นการสูดสูดดมอะครับเป็นเหมือนละอองอย่างเงี้ยครับเข้าไปที่ปอดโดยตรงนะครับมันจะสูดง่ายกว่านะครับซึ่งไอตัวเนี้ยนะครับก็ราคาแค่เครื่องเดียวเนาะยังไม่รวมตัวยาที่บรรจุเข้าไปอะครับก็จะอยู่ที่ประมาณอ่ะผมตีขั้นต่ำๆเลยประมาณ สองถึงสามพัน นะครับก็เออแล้วถ้ารวมค่ายาอีกนะครับก็อาทิตย์หนึ่งก็ตกอยู่ที่ประมาณพันกว่าบาทนะครับเท่ากับว่าถ้าการที่เราจะใช้เครื่องยาพ่นตัวเนี้ยนะครับแบบสูดละอองเข้าไปเนี่ยซื้อมาครั้งหนึ่งนะนะครับประมาณ สองพัน นะครับก็รวมค่ายาอีกประมาณต่อเดือนอีก สี่พัน ก็จะอยู่ที่ประมาณ หกพัน บาทนะครับถ้าเป็นตัวเครื่องพ่นยานะครับแล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะครับก็คือที่ คนเป็น โรคหอบหืดเนี่ยนิยมกันมากเลยนะครับก็คือไปพบคุณหมอโดยตรงเลยนะครับก็ผม ครั้งหนึ่งนะครับที่เราไปพบแพทย์เนี่ยหรือว่าไปพบคุณหมอเนี่ยนะครับก็จะมีค่ารักษาอยู่แล้วนะครับจะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน ต่อครั้งนะ นะครับอันนี้ยังไม่รวมค่ายาด้วยถ้าคนที่เขาเป็นเอ่อบ่อยๆเลยนะครับเป็นหอบหืดบ่อยๆเนี่ยก็ผมผมว่าน่าจะไปหาแทบทุกอาทิตย์เลยนะครับก็เฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สองพัน บาทละนะครับอันนี้แค่ค่ารักษาอย่างเดียวนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยนะครับก็คือไปแอดมิดนะครับที่โรงพยาบาลนะครับอันนี้คือกรณีที่เลวร้ายที่สุดหรือว่าเป็นเคสที่เคสที่ร้ายแรงที่สุดอย่างเงี้ยครับแบบว่าเอ่อยาพ่นฉุกเฉินเอาไม่อยู่ละนะครับแล้วก็หลอดลมมันตีบเฉียบพลันเนี่ยต้องแอดมิดโรงพยาบาลอย่างเงี้ยครับก็เอ่อครั้งหนึ่งนะครับห้องเนี่ยนะครับต่อคืนนะผมตีแบบโรงพยาบาลรัฐบาลเลยนะครับจะอยู่ที่ประมาณต่อคืนนะครับประมาณห้องพิเศษนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับถึง สองพัน บาทอันนี้คือโรงพยาบาลรัฐนะครับลองคิดดูนะครับถ้าเอ่อเราแอดมิดนะครับขั้นต่ำเลยนะครับสามวันนะครับเท่ากับว่าเราก็จะเสีย เอ่อค่าห้องเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับถึง หกพัน บาทนะครับขึ้นอยู่ขึ้นอยู่กับว่าเรานอนไปกี่คืนนะเนาะอันนี้ยังไม่รวมค่ายานะครับค่าเสียเวลาค่าตรวจของคุณหมออีกนะครับอันนี้คือยังไม่รวมนะครับอันนี้คือค่าแค่ค่าห้องค่านอนแอดมิดโรงพยาบาลอย่างเดียวการรักษาแบบระยะยาวนะครับอย่างเช่นการที่เราไปตรวจกับคุณหมอนะครับไปหาคุณหมอเนี่ยขั้นต่ำๆเลยเนาะการที่เราจะเอาให้ไอ้โรคหอบหืดเนี่ยมันหายขาดได้อะครับก็ต้องไปหาอย่างน้อยๆเลยสามปีนะครับถึงห้าปีนะครับแล้วเราต้องเสียค่ายาแบบเนี้ย ค่ารักษาแบบเนี้ยเออเสียเวลาแบบเนี้ยไปด้วยนะครับก็ขั้นต่ำๆเลยต่อเดือนนะผมคิดว่า มันน่าจะประมาณไม่ต่ำกว่าประมาณหมื่นหมื่นกว่าบาทนะครับถูกต้องไหมนะครับอันนี้คือรวม ค่ายานะครับเอ่อค่าตรวจคุณหมอด้วย นะครับหรือว่าบางทีก็ถ้าเป็นหนักๆก็คือแอดมิดโรงพยาบาลด้วยนะครับลองคิดดูเนาะถ้า เดือนเดือนหนึ่งนะครับเราทำตามครบตามโปรแกรมเลยเนี่ยนะครับที่รักษาเอาให้หอบหืดหายอย่างเงี้ยครับก็ตกอยู่ที่อ่ะผมตีขั้นต่ำๆเลยเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทละกันนะครับต่อเดือนนะครับอ่ะ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนอย่างเงี้ยครับอ่ะผมลองคูณสิบสองนะครับเท่ากับว่า ปีนึงอะครับเราจะเสียค่ายานะครับ เอ่อค่ารักษาพยาบาลนะครับแล้วก็ค่าพบคุณหมอด้วยนะครับค่าตรวจเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับลองคิดดูถ้าจะเอาให้หายขาดเลยนะครับก็คือไม่กลับมาเป็นโรคหอบหืดอีกนะครับอ่ะผมตีง่ายๆเลยบางคนอาจจะรักษาอยู่ที่ประมาณสามปีเนาะ คูณสามเข้าไปนะครับ เนี่ยครับค่ารักษาทั้งหมดอยู่ที่ สามแสนหกหมื่น บาทนะครับเนาะ อืมอันเนี้ยเพื่อนๆลองคิดดูเนาะอันนี้คือถ้าเรารักษาตามโปรแกรมดูแลตัวเองดีนะครับแบบที่คุณหมอบอกก็จะรักษาประมาณนี้นะครับก็ลองไปเฉลี่ยดูแล้วกันนะครับก็ถ้าคนไหนนะครับมีเงินมีกำลังถึงนะครับผมคิดว่าเออราคานี้นะครับอาจจะ เพื่อนๆอาจจะสู้ไหวนะครับแต่ว่าถ้าคนไหนนะครับคิดว่าโอ้โหมัน เออถ้าเราทั้งทานยาทั้งทั้งดูแลตัวเองนะครับตามนี้นะครับแล้วก็รักษาตามที่คุณหมอบอกตามนี้เนี่ยนะครับโหตั้ง ตกละสามปี สามแสนกว่าบาทเนี่ยนะครับแล้วเราไม่ไหวเนี่ยผมคิดว่าการที่เราทานตัว Balance U Core ตรงเนี้ยครับก็สามารถช่วยได้นะครับ เนาะก็อย่างตัว Balance U Core เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับอย่างตัว Balance U Core ตัวเนี้ยครับ อ่าหลักๆแล้วนะครับจะรักษาหอบหืดโดยเฉพาะเลยนะครับผมแล้วก็เอ่อตัว Balance U ตัวเนี้ยบรรจุด้วยกันทั้งหมดนะครับสามสิบแคปซูลนะครับก็มีสมุนไพรอยู่ทั้งหมดในนี้ครับประมาณสิบสามตัวเลยนะครับผมเพื่อที่จะรักษาหอบหืดให้หายนั่นเองนะครับก็ตัวนี้ราคานะครับข้างกล่องนะครับ เอ่อมันจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับราคาปกติเนาะจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับผมอ่ะยินดีลดให้นะครับหรือเอ่อลดลงไปครับสามร้อยบาทเหลือกระปุกหนึ่งนะครับเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นตกเฉลี่ยครับเอ่อหนึ่งกระปุกบรรจุได้สามสิบแคปซูลนะครับก็เอ่อตกเฉลี่ยต่อเม็ดนะครับต่อแคปซูลเนี่ยจะอยู่ที่สามสิบ บาทนั่นเองนะครับอันนี้คือต่อหนึ่งกระปุกเนาะลองคิดดูนะครับเพื่อนๆเอ่ออันเนี้ยเพื่อนๆทานตัว Balance U Core นะครับเอ่อต่อเม็ดนะครับสามสิบ บาทนะครับเอ่อแล้วเราสามารถรักษาหอบหืดได้เหมือนกับที่ผมบอกมาเมื่อกี้เลยนะไม่ว่าจะเป็นการทานยาคุณหมอนะครับหรือว่า เอ่อการใช้ยาพ่นนะครับเอ่อหรือว่าเราไม่ต้องไปพบแพทย์ด้วยนะครับไม่ต้องเสียเวลาด้วยนะครับผมคิดว่าราคาสามสิบบาทต่อวันเนี่ยมันน่าจะคุ้มค่ามากกว่าที่เพื่อนๆต้องไปเสียเวลาไปพบแพทย์นะครับหรือว่าต้องเอ่อพ่นยานะครับต้องเสียเงินจ่าย เอ่อค่าพ่นยานะครับหรือว่าต้องไปเสียเงินนะครับซื้อยาพ่นเสียเงินซื้อยาแก้แพ้ต่างๆนะครับผมคิดว่าแบบนี้มันคุ้มค่ามากกว่าแล้วก็ที่สำคัญนะครับตัวเนี้ยมันไม่มันไม่ทำลายนะครับตับหรือว่าไตของเพื่อนๆอีกด้วยนะครับผมอืมก็ตกเฉลี่ยเนาะต่อวันเนี่ยเราเสียแค่สามสิบบาทเองนะครับเพื่อนๆผมคิดว่ามันคุ้มมากๆเลยจากการที่หอบหืดนะครับสามารถที่จะหายขาดได้นะครับถ้าเราทานตัวเนี้ยนะครับต่อเนื่องสักประมาณ สองถึงสาม เดือนขึ้นไปครับจะมีโอกาสที่จะหายขาดจากโรคหอบหืดได้นั่นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับถ้าเพื่อนๆนะครับสนใจนะครับที่จะสั่งตัว Balance U เงี้ยครับเออผมเองก็จะมีโปรโมชั่นนะครับซื้อสองแถมหนึ่งนะครับก็จะคุ้มไปกว่านี้อีกนะครับก็ปกติแล้วนะครับราคามันจะอยู่ที่เอ่อถ้าเป็นสองแถมหนึ่งเนาะจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับแต่ว่าถ้าวันนี้นะครับเพื่อนๆสั่งซื้ออย่างเงี้ยครับซื้อสองอย่างเงี้ยครับ แถมหนึ่งกระปุกแบบนี้นะครับก็คือทั้งหมดสามกระปุกนะนะครับจะราคามันจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับก็ถ้าเฉลี่ยออกมานะครับสามกระปุกเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ เอ่อหกร้อยสามสิบ บาทนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาต เอ่อจิ้มเครื่องคิดเลขให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับหารสามเนี่ยครับอ่ะจะอยู่ที่หกร้อยหกสิบ บาทนะครับโทษทีนะครับเนี่ยนะครับก็เท่ากับว่าเฉลี่ยต่อกระปุกเนี่ยหกร้อยหกสิบ บาทนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองหารดูนะ ถ้าหกร้อยหกสิบหารด้วยสามสิบนะครับอ่ะ ต่อแคปซูลเนี่ยนะครับถ้าสั่งซื้อโปรนี้นะครับ เออหนึ่งแคปซูลเนี่ย ราคามันอยู่ที่ยี่สิบสอง บาทเท่านั้นเองครับเพื่อนๆเออก็จะประหยัดกว่าการที่เราซื้อหนึ่งกระปุกอยู่แล้วเนาะแล้วก็ ผมคิดว่าราคา ยี่สิบสอง บาทต่อวันเนี่ยกับการที่สามารถรักษาหอบหืดได้นะครับเอาให้หายขาดได้ผมคิดว่าราคาเนี่ยมันคุ้มค่ามากเลยนะครับไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องทานยานะครับไม่ต้องไปพบคุณหมอด้วยนะครับก็ถ้ายังไงนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับอยากสั่งซื้อตัว Balance U Core เนี่ยนะครับเพื่อนๆสามารถทักแชทนะครับมาที่ด้านล่างนี้ได้เลยเนาะนะครับหรือว่าเพื่อนๆนะครับ เอ่อสามารถโทรมาหาเบอร์นี้ก็ได้นะครับก็คือเบอร์ศูนย์เก้าเจ็ดนะครับศูนย์หกเก้านะครับหกหกสี่หนึ่งนะครับย้ำนะครับศูนย์เก้าเจ็ดนะครับศูนย์หกเก้าหกหกสี่หนึ่งนะครับเพื่อนๆสามารถโทรมาปรึกษากับผมโดยตรงได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสั่งซื้อนะครับเอ่อตัว Balance U นะครับ เอ่อโดยตรงได้เลยนะครับก็ ผมจะมีแอดมินนะครับคอยคุยกับเพื่อนๆเนาะนะครับหรือว่าเพื่อนๆสามารถโทรมาสอบถามอาการก่อนได้นะครับยินดีครับยินดีมากๆเลยเนาะก็ถ้าคนไหนสนใจนะครับทักแชทหรือว่าโทรมาได้เลยนะครับย้ำอีกทีนะครับก็คือสามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด นะครับ ศูนย์ หก เก้า หก หก สี่ หนึ่ง นะครับ โอเคครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆมากครับที่ตั้งใจดูคลิปนี้จนจบนะครับก็ยังไงถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจครับทักแชทหรือว่าโทรมาได้เลยนะครับผมยินดีให้ข้อมูลเต็มที่เลยนะครับแล้วพบกันใหม่ครับในวิดีโอต่อไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย